อย่าสิไลลืมถิ่ม มูลมังคั่งเก๊า อย่าสะลืมฮีตเค้า ผู้เฒ่าเพิ่นสั่งสอนเด้อล่ะเด้อ
วันนี้เราจะมาเรียนมาโบปอ
เป็นวันย้อนหลังวันเกิดจานปอนะครับ
ใช่ครับย้อนหลังวันเกิดปอ ตอนนี้ มีคนเดือดร้อน
นะทั้งใครกับใครครับ
ทั้งชัยวัฒน์และสุนทรก้อนคำ
อันนี้คือตัวโจทย์นะ
ดึงดันเก่งใช่ไหม ยังไม่ดึงดันเก่งใช่ไหม
อันนี้กำลังสร้างสถานการณ์นะ
เปลี่ยนกำลังเปลี่ยน
สร้างสถานการณ์อยู่นะ
ตอนนี้เขาโทรมาครับเขานึกว่าผม งอนหรืออะไรไม่รู้นะครับแต่ผมยังไม่รับนะครับ เขาวางสายก่อนทีนี้ผมก็จะ โทรกลับนะครับ เราต่อเรา วางได้ โอ้กดผิดว่ะ อ๋อ โอเคโอเค กดไม่
กดไหมกูนึกว่าโทรมาเคลียร์ให้ ไม่ได้แท้โทรผิดคนไหม กดผิด
ตอนนี้ จานเจมก็ทำตามแผนนะครับพิมพ์ไปนานมากแล้วแต่ว่า
เรียกกูออกจากกลุ่มเลย
จานปอยังไม่อ่านแชทเลยนะครับ
ต้นมาครบดึงกูเขา
น่าจะยังไม่ตื่นนะจานปอนะ
มาดูร้อนดูนะเราก็ดำเนินการมาประมาณ 70% แล้วนะครับตอนนี้โอปอลก็เชื่อสนิทใจแล้วครับว่าผมบอกโอปอลตอนนี้คือผมจะเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่สร้างเหตุการณ์ว่าผม เรียกว่าอะไรทะเลาะกันกับโอปอลแล้วผมก็ออกจากวงนะครับออกจากกลุ่มแชทไปเลย
เขาดูหลักฐานครับ
โอปอลก็เลยว่าผมก็ไปบอกกับเขาว่า
มันจะออกจากวงนะ
กูสิออกจากวงเด้อ
มันจะออกจากวงนะ
เพราะกูปัญหาอะไรนี่ครับล่าสุดครับมันโพสต์ว่า รักตลอดรักสต๊อกศิลป์ครับตลอดไปนะครับโอปอลโพสต์ครับ ไอ้หนึ่งนี่ตรวจมันยังไง แล้วเจอกันครับเย็นนี้ครับเจอกันครับ
เอามือมาปิดกล้องหน่อยครับ แฮะยังไม่ไปครับปิดเลยครับ ยังไม่ไปครับ
ไอ้สัส
ตอนนี้นะครับ ก็เป็น
ไม่เป็นไรครับให้เจมพูดก็ได้ครับ
โอ้ยเอาไม่ซะเอาไม่ซะให้กูเอาไม่ซะตอนนี้ครับหลังจากที่เราเกียนไปแล้วครับช่วงเช้า วันนี้เราจะไปซื้อของนะครับไปทำอาหารกินกันที่สนงนะฮะสนงสำนักงาน สต็อกสินเรา จะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนปอนะครับตอนนี้เขาไม่เป็นตะอยู่ตะกินแล้วฮะ <laughs> เขาหนแล้ว
ครับตามนั้นแหละครับ
เราจะมุ่งหน้า
เราก็จะเดินทางไป
เราจะมุ่งหน้าไปที่ไหนครับ
มุ่งหน้าไปที่
จะมุ่งนะ
ตลาดเกษตรนะครับ อีกหน่อยเราก็จะ ไปชมกัน
เอามือมาปิดแล้วเราจะว้าไปตลาดเกษตรเลยนะครับ
บอกเขาว่า
ใส่คาถาเลยนะครับโอ้
ครับตอนนี้เราก็มาถึงตลาดเกษตรแล้วนะครับ เรามาซื้อเป็ดนะครับ ไป เอาไปใช่ไหมอ๋อลืมปิดกล่องป้าย
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ เชฟเบียร์ครับวันนี้คุณจะทำเมนูอะไรครับ เร่งมือเลยครับ ทำเมนูอะไรครับลาบต้มเป็ดใช่ไหมครับ ไก่ฉีกฉีก
ครับ
นี่แหละรอยมันคิดว่าเหงาโมกับผู้สาวมันเลือกยัง เฮ็ดไห้ปะเนี่ยเฮ็ดไห้ปะเนี่ย
อะไรไม่รู้
วอเล่นวอเล่นวอเล่นนั่นคือวอเล่น
ปอก
อย่างกู
เอาแบบว่าท่านปอกเขาว่าเปลือกเขาเอาไปใส่น้ำ หมักหน้าถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ20 บาทครับเป็นมะนาวครับ
อันน้อยเหลืองๆมันยังสม
เก่าก็ อยู่ใส่เก่าบ่มีที่ไหนก็คือบ่มี
จ่ายตังค์ครับพี่เบียร์ครับ
นี่
ไม่ได้ง่ายดอกเป็ดกูเนี่ย
หลายคนคิดว่ามันอาจจะสมหรือว่าสม ผสมย้อนหรอกครับ ว่า
<laughs>
อีก เอาไหมเอาไหม เอาไหมเนาะ
ไงยังเอาคืนมาแล้วความใจงั้นไหม <laughs> เราต้องเอาไปเลยเราได้ตอนนี้เราได้อะไรบ้างครับ
แต่ไก่ตัวหนึ่งเนี่ย
ไก่แมงที่เป็ด ชุดต้มชุดต้ม
ก็มาสั่ง เวลา
เอามาใครครับ
ไปกลับบ้าน
อันนั้นแม่ นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย เขาไม่ได้เรียกสลานี
น้ำปูน้ำปลาใช่ไปเลย
มีอยู่มีอยู่อยู่หันเขาซื้อไป เมื่อผู้กินเนี่ย
โอ้ยเราต้องกินได้อยู่
หลังจากที่เราได้เป็ดแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆแล้วเราไปซื้ออะไรต่อครับพี่เบียร์ครับ
เราจะไปทำการซื้อเค้ก
มึงบอกดังๆหน่อย
มึงจะไปซื้อเค้ก
ใจให้มาตัวนี้ ลุงแกมองนะ ครับเราจะตัดภาพไปที่ ตอนที่เราซื้อเค้กเลยนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเค้กนะครับ เราก็มาดูนะครับ นะครับ เอาไป ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับ ไปสิมา นี่ครับ นี่ครับไป ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหน้าหมู่บ้านของโอปอแล้วนะครับ ก็คือเราวางแผนกันไว้ว่า จะแบ่งออกเป็น2ทีมนะครับ ทีมแรกก็คือผมกับโจนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเตรียมอยู่บนรถนะครับ เตรียมเอาเค้ก จะเข้าไปเซอร์ไพรส์หนึ่งก็จะเป็นคอมกับเบียร์นะครับนี่ครับก็คือจะไปดึงเกมไว้อยู่ที่หน้างานนะครับ ก็คือจะไป ตามน้ำนะครับ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เจมมันอยากอย่างนั้นอย่างนี้มีปัญหาไงมันก็จะไปปลอบมันเรียกว่าปลอบโอปอนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะแผนจะสำเร็จหรือเปล่าครับ ต้องเอาใจช่วยครับผม ไปดูกันเลยครับผมจะถึงบ้านแล้วครับอีกไม่กี่เมตรก็ถึงแล้วนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านโอปอแล้วนะครับ เรากำลังจะเข้า
มึงกี่บอกควายเผือกเนี่ยบอกควายเผือก
เรากำลังจะเข้า
บอกควายแจกยุ่งกันทุกคนโคตรแม่งนี่
จะปาก เรากำลังจะเข้าไปแล้ว
สำไรไม้รถเลย
ตอนนี้คอมกับเบียร์ไปแล้วนะครับ ตามแผนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ว่าดิ สวัสดีครับ มึกว่าดิ
ว่า
คือเป็นสิกูก็บอกว่าบักเกมแล้ว มันก็ว่ามัน เมื่อยก็วงอย่างแบบนี้มัน บ้านกูก็เลยว่ากูเลยบอกมันว่ากูตัดปอออกก็ได้ว่าบ่อยากให้ผู้ใดออกว่าซั่น มันก็เลยว่า กูบ่ไปงานเจแล้วมันว่าให้ปอตีแทนเลยในเมื่อไม่บอกกะใช้มือกลองผู้เดียวมันว่าจั่งซี้ บ้านบักโจก็บ่เว้า แต่ว่า
อีหลีจริงๆมันก็กูก็มันกูแบบว่ากูก็เป็นนิสัยจังซี่แหม ก็คือว่า
เออ
กูก็แม่นอีหลีมันล่ะมันก็รับผิดชอบอีหลีมันคือแบบว่ามันก็เว้าถึกล่ะเออว่าแม่นหน้าที่กูกูคือได้รับผิดชอบว่าเออจั่งซั้นจั่งซี้จั่งนี้อะมันก็เว้าถึกแล้วแต่กู
มึงได้ทักไปหามันบ่
บ่ทักกูก็โทรไปมันบ่รับสายกู กูก็เข้าใจสู
คือมื้อนี้บักเกมอะ มันแทบบ่ออกพวกกูเลยเดะ มันเข้ามาหากูแต่เช้าๆ
มันอยู่ไส มันอยู่ไส
เข้ามากูก็ถามมันก็เว้าอยู่แต่ว่ามันก็แบบหน้าบึ้งๆตึงๆอะ มันก็อยู่บ้านกูชวนมาแล้วมันว่า บอกว่ามาตอนนี้บ่คือดอก มันก็
เราโจไปโวยวายหยังกับบักเกม
คือบักโจมันว่ามึงเอาอิหยังนี่ล่ะไปไว้อยู่ในกระเป๋าสแนแล้วก็มันเสีย
มันบ่เห็นอีหลีติ
จักแล้วกูบ่ตอนมันเข้ามานั่นกูหลับอยู่กูนอนบ่รู้เรื่องกูเห็นมันขยักแก๊กๆเข้ามากูก็ได้ยินกูเหลียวเบิ่งแต่กูก็นอน
กูจำได้ว่ากูเป็นคนเอาไว้อยู่
นอนอยู่บัดนี้
นึงล่ะถ้ากูบอกเจอะกูให้กูถือดาผู้เดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้ย
เออกูบ่ให้สู้ถือดาดอกอีหลี ถ้ากูบอกกับเจ กะตัดปัญหากับกูนี่ปัญหาอีหลีเด้ส่วนมากอยู่ในวงกะ
บ่
นี่แหละกู
มันก็มีปัญหา
เวลาไปงานจังซี่กูอะผู้หนึงที่ว่างานแล้วก็ถูกปัญหาหมู่
ต่าง เออมันก็ปัญหามีต่างปัญหาทุกวงมี
เออ
จั่งซี้กูไปเฮ็ดงานนำวงอื่นกูก็เขาเจ้าก็มีปัญหาแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเราสิผ่านมันไปจั่งใดเนาะการคิดนะ
เรื่องปัญหามันก็ มีสุคนแหล้วว่าเรื่องปัญหา เพราะว่ากูก็มีปัญหา
กูบอกเลยว่ากูเป็นคนจังซี่แต่กูสิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแหมเข้าใจบ่เออ
นั่นล่ะดีแล้วดีแล้ว
กูสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่าที่สูมองกูว่าดีบ่ดีเท่านั้นล่ะ เออ แต่ว่าบักเกมมันก็เว้าถือว่ากูบ่แม่นรับหน้าที่เจ้าของบ่รับผิดชอบของเจ้าของกูก็ใหญ่แล้วเออ
ครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มแล้วนะครับ
มืดหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ให้เจอครับเราเก็บความลับอยู่
ล้มบ่มีเนาะ
ครับมือกลองเราครับ
กูก็สวยนะ
มือกลองจุดเทียน มือแซกถ่ายรูป
เดี๋ยวใจเย็นเด้อพี่น้อง
ไวไลท์สตูดิโอครับ แผนนี้เราคิดตั้งนานครับ
คลิปมื้อเช้าเนี่ยครับ อย่าดับเด้อกูจุดบักโดนหนึ่ง
ต้องเข้าใจครับ ไม่รักไม่ทำนะครับ มาครับมาแล้ว พอแล้ว นี่คือความนิ่งเฮียหลุดปุ๊บสวยเลย
เดี๋ยวนะ
ดีดีดี มันชิเละ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วค่อยๆยัง ไป
ตายเลยเข้าใจปะ
หนึ่งล่ะถ้าบอกเจไปหนึ่งล่ะกูสิเอาละเจด่าผู้เดียวข่อยกูสิบอกเจเลยบ่ต้องไปด่า
เพลงแม่นี่
ถ้าบอกเจมาก็ได้บอกเลยให้แล้วๆโลด
ทักบอก
บ่อันเสีย บ่อันเสีย
ใส่เลยครับ
กูก็บอกให้สู้แล้ว
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อย่าน้ำตากูไหลสั่น
Happy birthday to you.
น้ำตากูไหล อย่าบอกจากใจเลยสัตว์
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เราก็ได้ Happy birthday to you.
ไปนี่แหละ
เอาสีดำมาต่ออวยพรกันอวยพรกัน
มีแต่แมว
ไหวดีได้ดีแหล่งแม่งกูนั่งรอกูค้อนมันนี่แม่งเก็บ
สรุปแล้ววันนี้ก็แผนของเราก็ถือว่า สำเร็จเลย สุดยอดครับผม
โอ้
มึงรู้จักว่าผู้ใดรวมมือเนี่ย
โอเค
บักต้า บักกบ เจยวงเหมือนมึงบอกไปอุ้ยประโยชน์
แรกกูว่าสิทัก
ความรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึก เป็นไง
บอกกูจะมันน้ำตาไหล แม่งบอกไปเหมือนเลยอ่ะ
มึงเห็นกล่องกูตั้งกล้องไว้กูตั้งกล้องไว้นี่
มือจะคือไปเลย โอ้
ดีใจนะดีใจเพื่อนเขาเห็นน้ำมึงป่านนี่ได้เพื่อน
มันก็ถือได้ขนแม่ง มันก็ถือได้แม่ง
สู้สู้
โอ้โห
สู้สู้
โจ๊กไปหมด
คลิปหน่อยครับพี่เจมส์ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เราก็สำเร็จด้วยดีนะครับฝากติดตามด้วยนะครับจากพวกเราสต็อกสีนะครับ มีการมีงานก็เรียกใช้ได้ครับ งานบวชงานแต่งงานรื่นเริงงานสังสรรค์อะไรเรียกใช้ได้ครับผมบายครับผม
โอ้ย